ที่เมืองเหนือฮะงานนี้ผู้ใหญ่บ้านเอาไม้ไล่หวดทีมงานของผู้สมัครนายกเทศมนตรีแล้วช่วงนี้ก็หาเสียงกันอยู่นะเพราะว่าเลือกตั้ง
ค่ะ อา ค่ะ
11 พฤษภานี้ใช่ไหมครับงานนี้ก็บอกว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยขี่รถมอเตอร์ไซค์ชนเมียของผู้สมัครนายกเทศมนตรีก่อน
อืม โอ้โฮ เออ
แล้วหลังจากนั้นไม่พอหลังจากปะทะคารมกันผู้ใหญ่บ้านคว้าไม้ไผ่อะ
อืม
ไล่ฟาดทีมงานด้วย
อ้าว
แล้วมีชาวบ้านเจ็บด้วย1คนนะครับไปดูเหตุการณ์นี้หน่อยครับ
เอาออกพ่อหลวงได้เลย
โอ้ยผู้ใหญ่
เออ
โอ้จะว่าเรียกพ่อหลวงพ่อหลวงใจเย็นนะ ต่อยด้วยตีด้วยเอาไม้ไล่ฟาดด้วยแล้วเขาบอกขี่มอไซค์ชนเมียของผู้สมัครนายกเทศมนตรีด้วยเหรอ
โอ้โฮ
โอ้เนี่ยฮะ
โอ้ดูๆๆ
ถามว่าทำไมร้อนแรงขนาดนี้เขาบอกปะทะคารมจากเรื่องรดน้ำดำหัวแล้วขอให้หยุดหาเสียงก่อนอะไรประมาณเนี้ย
โอ้โฮ นี่บานปลายมาถึงเหตุการณ์แบบนี้เลยเหรอ
นั่นนะดีสงสัยอยู่ว่าบานปลายได้ขนาดนี้เหรอจากสาเหตุนี้จริงๆเหรอหรือมันมีเรื่องอื่นด้วยนะ
เออ
อันนี้เป็นคลิปเหตุการณ์เมื่อเย็นวานนี้ครับผู้ใช้ Facebook นำไปโพสต์ขึ้นข้อความบอกว่าขอบคุณสำหรับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากนายนอนามสมมุตินะครับผู้ใหญ่บ้านแห่งหนึ่งที่ตำบลสันผีเสื้ออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ถือไม้ตรงเข้าไปจะหวดผู้สมัครนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสันผีเสื้อพร้อมกับทีมงานที่เข้าไปหาเสียงในพื้นที่
ค่ะ อืม
มีการด่าทอใช้ไม้ฟาดชาวบ้านและชกต่อยทำร้ายผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลตำบลสันผีเสื้อด้วย เพื่อความกระจ่างครับนักข่าวลงพื้นที่ฮะตรวจสอบข้อเท็จจริงก็ปรากฏว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงนะครับมีคลิปอะไรยืนยันมาชัดเจนและคนเจ็บเนี่ยเขาเป็นผู้ช่วยหาเสียงของคุณภาวิทย์บุญชละผู้สมัครนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสันผีเสื้อ อันนี้บาดเจ็บนะฮะถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลนครพิงค์ล่าสุดนายภาวิทย์ครับพาผู้เสียหายเข้าแจ้งความกับตำรวจสภ.แม่ปิงและ2รายประกอบด้วยภรรยาท่านเองนางสาววริณีอายุ 43 ปี แล้วก็นายภูวรินทร์อายุ 54 ปีชาวบ้านที่โดนลูกหลงนะครับ ผู้เสียหายทั้งสองคนยืนยันจะดำเนินคดีกับนายนอผู้ใหญ่บ้านรายนี้ นายภาวิทย์บอกว่าระหว่างที่ทีมงานกำลังหาเสียงอยู่ในพื้นที่หมู่บ้านนี้ตัวของผู้ใหญ่บ้านเขาประกาศให้ยุติการหาเสียง
อืม
เพราะก็จะทำพิธีรดน้ำดำหัวกัน
ค่ะ
ต่อมาผู้ใหญ่บ้านเดินเข้ามาหาแล้วชี้หน้าด่านางสาววริณีภรรยาของนายภาวิทย์เลย แล้วก็ถามว่ามีปัญหาเหรอ หลังจากนั้นก็กลับไปปรากฏว่าไม่จบฮะ มีการขี่มอเตอร์ไซค์ Honda Dream สีแดงไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนออกมาจากบ้าน แล้วก็พุ่งชนคุณวาริณีเลย
อื้อฮือ
ชนจนเจ็บที่ขาขวาเดินไม่ได้ครับ หลังโดนชนผู้ใหญ่บ้านก็ทิ้งรถไว้ในที่เกิดเหตุแล้วก็เดินออกไป ผ่านไปอีก10 นาทีก็ยังไม่จบฮะ นายนอผู้ใหญ่บ้านเนี่ยกลับมาพร้อมกับไม้ไผ่อันยาวเลยในมือเนี่ยอันเนี้ย
อื้อฮือ
ฮะ ทางผู้สมัครสทในกลุ่มก็เลยเข้าไปพยายามห้ามปรามกลับถูกทำร้าย โชคดีที่ไม่รับบาดเจ็บอะไรมากแต่ว่ามีชาวบ้านอีกหนึ่งคนที่เขาโดนลูกหลงคือนายภูวรินทร์โดนไม้ไผ่ลำยาวเนี่ยฟาดเข้าไปที่แขนโดยไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งเจ้าตัวเขายืนยันว่าผมไม่เคยทะเลาะอะไรกับผู้ใหญ่บ้านมาก่อนเลยไปฟาดเขาทำไมเนี่ยนะฮะ ส่วนสาเหตุเชื่อว่าน่าจะมาจากประเด็นทางการเมืองแล้วเรื่องนี้จะขอดำเนินคดีกันอย่างถึงที่สุดจากนี้จะทำเรื่องร้องเรียนไปยังนายอำเภอเมืองเชียงใหม่และผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ถึงพฤติกรรมของผู้ใหญ่บ้าน เพื่อให้ทางฝ่ายปกครองพิจารณาโทษตามระเบียบต่อไป
อืม
โอ้ดุเดือดขนาดนี้เลยเหรอครับ
โอ้โอ๊ยใจเย็นๆนะคะ
โอ้
โอ้
การเมืองท้องถิ่นเนาะ
ค่ะ
คนบ้านเดียวกันนะจริงๆแล้วนะ
อืม
ครับ